สวัสดีครับน้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ลูกหลานทั้งหลาย แล้ววันนี้ลุงวันก็มานั่งหน้าบ้านนี่แหละ นั่งจิบกาแฟ สมัยก่อนนี้พ่อลุงวันนี่แกชอบกินกาแฟมากนะ แต่ว่าไม่มั่นใจว่าเป็นเพราะอะไรนะ คนในสวนนะส่วนใหญ่ก็จะกินกาแฟนะ แต่ลุงวันไม่ติดนะ ตั้งแต่หนุ่มยันแก่นะ ลุงวันเพิ่งมาดื่มกาแฟเมื่อไม่กี่ปีนี่เอง 2-3 ปีนี่นะ <laughs> ก็ถามว่าดื่มทำไม ก็น่าจะเป็นนิสัยมากกว่า มันเหมือนกับว่าร้านเราก็ขายกาแฟดริปด้วยแล้วก็มีแขกมาบางทีก็นั่งจิบกาแฟกับลูกค้า บางทีลูกค้าฝรั่งก็เดินมานะ แล้วก็นั่งจิบกาแฟกันอย่างเงี้ย นั่งคุยกัน บางทีคนมาจิบกาแฟเนี่ย บางทีลูกค้ามานะ บางทีนักท่องเที่ยวนั่งคุยกันไป 2-3 ชั่วโมงนะ ก็สนุกไปอย่างนั้นแหละ คนแก่ไม่ได้คิดว่ามันจะเสียเวลาหรือ เพราะว่าเราไม่ได้มีเวลาจะเสียเนี่ย เพราะว่าตอนนี้เวลาเราก็คือกำไรแล้วใช่ไหม ไม่ได้คิดว่านาทีนึงเป็นกี่ล้านอะไร ลุงวันไม่ได้มีธุรกิจใหญ่โตมโหฬารอะไรแบบคนอื่นเนี่ย ก็นี่ก็แม่บ้านก็ทำร้านกาแฟ แล้วก็ทำสเต็กขายง่ายๆ อะไรเงี้ย ไม่ได้คิดว่าจะร่ำรวย โอ้โห ถ้ามันรวยมันรวยมานานแล้วใช่ไหม ป่านนี้มันไม่รวยแล้วล่ะ ก็ทำมาพอแก้เหงาแก้ง่อมอะไรไปอย่างนั้น จะมาเล่าตอนที่ลุงวันเป็นเด็ก เป็นเด็กนี่เล่นอะไรกัน สมัยก่อนนี่ไม่มีนะอุปกรณ์การเล่น ไม่มีอุปกรณ์ในสำหรับเล่นสำหรับเด็กๆนะ ส่วนใหญ่ก็จะเล่นแบบตามสวนทั่วไป ก็คือเล่นตีจับบ้าง เล่นไม้หึ่งบ้างนะ ปัจจุบันบางคนจะไม่รู้จักแล้ว ไม้หึ่งตีจับอะไรเงี้ย ตีจับนี่บางคนยังรู้จักนะ มอญซ่อนผ้าบ้างอะไรเงี้ย ก็เล่นกันไปตามนั้นแหละ ถ้ามีพวกนะ แต่ถ้าเป็นคนเดียวเนี่ย ลุงวันก็จะใช้ตะโพกจาก ก็คือถ้าใครเคยเห็นกอจากนะ เดี๋ยวลุงวันจะหารูปมาให้ดูนะครับ แล้วก็เราก็ใช้ตรงสะโพกมันนะ ไอ้ตรงข้างล่างมันนะ มันจะมีเนื้อหน่อยๆ เนื้อเล็กๆน้อยๆนั่นแหละ แต่เนื้อกินไม่ได้นะ เนื้อเป็นเนื้อทางจาก ข้างบนก็จะเป็นใบ ข้างล่างก็จะเป็นโพก แต่โพกจากนี่มีหลายอย่างนะ แต่ลุงวันจะเล่นด้วยสองอย่างก็คือ หนึ่ง จะเอาตะโพกจากเนี่ยตัดออกมา บางทีเนี่ยคนเขาตัดไปแล้วนะ ตะโพกจากเนี่ยก็ตอนเด็กๆเนี่ยลุงวันจะเห็นเรือที่มาจากบางตะบูนบ้าง เรือที่มาจากต่างถิ่นบ้าง ก็มาตัดใบจาก ใบจากอ่อนนะ เอาไปตากแห้งแล้วเขาก็จะเอาไปทำเป็นสูบยานะ ก็คือเขาสมัยก่อนก็จะมียาเส้นนี่แหละ แล้วเขาเอาใบอ่อนไปตากแห้ง แล้วก็จะตัดเป็นท่อนๆเล็กๆ คนที่ซื้อมานี่ก็จะซื้อมาเป็นแพ็คๆ แล้วก็จะมาลอก แล้วก็ไปห่อไอ้ยาเส้นแล้วก็สูบกันอะไรเงี้ยเขาเรียกสูบยาสมัยก่อนนะแต่ปัจจุบันนี้สูบยาเนี่ยความหมายมันไปเลยเถิดแล้วไปสูบยาเสพติดอะไรเงี้ย พอเขาตัดไอ้ช่วงบนไปหมดแล้ว แล้วเขาก็จะไปลิด ใช่ไหมลิดแล้วก็ไปตาก ส่วนตะโพกจากมันก็อยู่อย่างนั้น เห็นไหมมันก็จะไม่งอกแล้ว เราก็จะไป หักสะโพกจากเอามาว่ายน้ำเล่น การว่ายน้ำของเด็กๆในสมัยก่อนนี้ก็จะ ใช้นี่ก็ได้ไอ้ต้นกล้วยที่เขาตัดเครือไปแล้วเราก็ไปตัดมาแล้วก็ไปประคองตัวบนต้นกล้วย อีกอันหนึ่งก็คือใช้ตะโพกจากเนี่ยแล้วประคองตัวบนจากลอยน้ำไปไกลโอ้ว่ายน้ำไปกิโลกิโลขากลับน้ำเชี่ยว ว่ายไม่ไหวเอ้าก็เดินกลับบ้านอะไรเงี้ยก็เป็นอย่างนั้น อีกอันหนึ่งตะโพกจากก็คือเอาไว้ประคองตัวเหมือนกัน แต่ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเราใช้ตะโพกจากเนี่ย เอาเนื้อมันเนี่ยมาถากเป็นรูปเรือ เพราะมันจะแกะง่ายมันนิ่มอะเราก็จะใช้ทำเป็นเรือที่เราชอบมันแหละ จินตนาการเอาว่าจะเรือทรงไหน แล้วเสร็จแล้วเราก็ เอาพอแกะใช้มีดแกะนี่แหละเป็นรูปเรือแล้วก็เอาเชือกกล้วยหรือเชือกอะไรก็ได้เชือกว่าวก็ได้เชือกเล่นว่าวแล้วก็มาลากอะไรนี่ก็เป็น ของเล่นของเราวัยเด็ก นะแล้วก็ไอ้เรือนี่ใช้อะไรทำได้หลายร้อยแปดพันเก้านะใช้กาบมะพร้าวก็ได้ ใช้กาบกล้วยก็ได้ก็แล้วแต่ส่วนใหญ่เมื่อก่อนสมัยก่อนมันไม่มีเรือ ที่จะมีของเล่นมาขายหน้าบ้านเนี่ยน้อยมากนะถามว่ามีไหมมี อย่างเช่นพอมีงานวัด บางวัดงานวัดนี้เขาจะมีตั้งแต่งานประจำปีไปจนถึงงานบวชงานศพ แล้วเขาจะมีมหรสพ มีหนังมีละครมีลิเก ส่วนใหญ่เนี่ยตามวัดสมัยก่อนเนี่ยจะมีโรงมหรสพไว้ก็คือโรงลิเกนะทุกวัดจะสร้างโรงลิเกไว้ เวลามีงานต่างๆ ก็ไปแสดงที่โรงลิเก มหรสพสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีลิเกนะ จะมีหนังนะ ก็หนังกลางแปลงเนี่ยโอ้โหหนังนี้ ประชันกัน เยอะมากสมุทรสงครามเนี่ยจะมีหนังกลางแปลงเนี่ยเยอะ หลายเจ้าก็จะแข่งกันจะเป็นเครื่องตั้งแต่ 16 มม 35 มม แล้วก็จะมีคนพากย์เมื่อก่อนในสมุทรสงครามก็จะมีดอกรักพากย์โอ้ยมัน หนังฝรั่งนะแต่เป็น แม้กระทั่งหนังไทยเดิมนี่ก็เป็นพากย์เสียงนะแต่พอหลังๆนี่เขา อัดเสียงลงในฟิล์ม ซึ่งเขาเรียกภาษาอังกฤษเรียก sound on film อะไรเงี้ย พอหลังๆนี้พอมีอัดเสียงลง แม้แต่หนังต่างประเทศอัดเสียงลงก็ คนพากย์ก็ค่อยๆล้มหายตายจากไป ในงานวัดเนี่ย ก็จะมีร้านขายของต่างๆนะตั้งแต่ร้านกล้วยทอด ร้านขายผลไม้แช่อิ่มไปร้านข้าวผัดร้านโอ้ยร้อยแปดพันเก้าร้านกาแฟขาดไม่ได้ แล้วก็จะมีร้านของเล่น ของเล่นนี่มีนะ อย่างเช่นลุงวันที่เคยซื้อก็คือปืนแก๊ป ใส่แก๊ปยิงทีละนัด แปะแปะแปะแหม ไล่ยิงกันในวัดอะว่างั้นเถอะแหมสนุกนะแต่ต่อมาไอ้ปืนพวกนี้ลุงวันก็มาทำเองที่บ้าน ก็ใช้ได้เหมือนกันก็ใช้หนังสติ๊กนี่แหละ แล้วก็รัดไปแล้วก็ ทำเป็นก็คือทำเลียนแบบเขาเลยล็อกเลิกเวลายิงปั๊บลั่นไกอะไรจะเหมือน มันดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องเสียตังค์ซื้อแค่นั้นเองนี่นั่นเป็นของเล่นอันหนึ่งปืนแก๊ปอันที่สองก็เป็นเรือป๊อกป๊อก เรือป๊อกป๊อกเนี่ยปัจจุบันนี้มีแต่ร้านที่เขาเก็บของ antique เก็บของโบราณอะไรเงี้ยเขาก็จะเก็บของเล่นเด็กไว้ วิธีการก็คือมันจะมีจานข้างในซึ่งบัดกรีเป็นเหมือนกับว่ามีอากาศข้างในนิดนึง นะเป็นแผ่นกลมๆแล้วก็พอใช้เทียนจุด พอมันอากาศมันร้อนมันก็จะดัน ไปตามท่อด้านหลังทำให้เรือวิ่งในน้ำได้ อันนี้ลุงวันชอบมากเป็นสังกะสีทาสีนี่แหละลุงวันเก็บตังค์ไว้ซื้อ ลำหนึ่งโอ้โหแบบดีมากแต่ตอนหลังพอมันโดนความร้อนมากๆเข้าไอ้ที่บัดกรีสมัยก่อนเนี่ยมันบัดกรีด้วยตะกั่วใช่ไหมผมโดนความร้อนบ้างมันก็ตะกั่วละลายมันก็รั่วบ้าง เรือมันก็วิ่งไม่ดีแล้วเพราะว่าอากาศมันอัดไม่เต็มที่อันนี้ก็เป็นอันที่ลุงวันประทับใจคือมีอยู่ลำเดียว พอหลังๆมามันก็หายไปตอนนั้นลุงวันไม่ได้คิดจะเก็บไอ้นี่อยู่แล้วไม่ได้คิดจะเก็บไอ้ของโบราณของอะไรเงี้ยก็ ปัจจุบันที่ขายก็ราคาแพงนะคนเล่นกันนะ นั่นก็มีประมาณนั้นของเล่นแปลในงานบุญงานบวชงานอะไรเนี่ยเขาก็จะมีของขายมากมายนะ สิ่งที่ลุงวันชอบอีกอย่างก็คือมันเป็นขนมปังเป็นคล้ายๆลูกประคำเนี่ยซื้อมาห้อยคอแล้วก็ ดูหนังแล้วก็กินทีละลูกละลูกละลูกอะไรไปอย่างเงี้ย <laughs> ก็พอมาโตขึ้นมา ส่วนใหญ่ของเล่นต่างๆลุงวันก็ทำเองทางนั้น มีเพื่อนลุงวันคนหนึ่งเขาไม่ได้เรียนหนังสือแล้วเขาจบป.4 เขาก็ออกแล้วเขาก็มาขึ้นตาลขึ้นมะพร้าวขึ้นทำน้ำตาลมะพร้าวเนี่ย เขาก็ทำอยู่กับพ่อเนี่ย เราชอบเรือเขาสนิทกับลุงวัน เขาก็ขึ้นไปบนยอดตาลนะบางทีขึ้นไปก็อู้งานว่างั้นเถอะแล้วก็ไปถากเรือสวยๆเพราะมีดเขาคมมันมีตาลนี่จะคมมากว่าเพราะเวลาปาดตาลเนี่ยถ้าไม่คมแล้วน้ำตาลจะไม่ค่อยออก คมกริบเลยเขาก็จะถาก แล้วมาให้ลุงวันเขาไม่เล่นเองนะพ่อเขาก็ด่าพ่อก็บ่นเมื่อไหร่จะขึ้นตาลเสร็จแล้วมึงไปทำอะไรข้างบนนะเนาะบางทีขึ้นต้นหนึ่ง5 นาที10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยก็ตามภาษาวัยเด็กอะไรถึงแม้เขาจะทำงานแล้วแต่ว่าด้วยความที่ วัยเนี่ยยังเป็นเด็กอยู่เขาก็เล่นกับเราอย่างนั้นนะแต่ว่าคนที่ทำงานกับพ่อแม่เนี่ยเคี่ยวตาลทำอะไรแต่อะไรในสวนเนี่ยเขาจะเป็นผู้ใหญ่เร็วนะ แต่งงานเร็วมีเมียเร็วบางทีอายุ17 18เขาก็แต่งงานแล้วเพื่อนลุงวันคนหนึ่งเขาแต่งงานอายุ19นะก็แต่งงานก็ไม่ได้ชอบหรอกก็ผู้หลักผู้ใหญ่นี่แหละเป็นคนแนะนำแล้วก็อยู่ด้วยกันมาแต่เขาก็อยู่กันยืดนะ อยู่กันจนตายจากกันเมียแกป่วย ก็นั่นแหละทำงานหนักกันแล้วหัวเข่าหัวเข่าก็ไม่ดีขึ้นตาลด้วยเหมือนกัน ก็เราก็ยังสงสัยว่าสมัยก่อนเนี่ยคนบางทีก็ไม่ได้รักกันแต่อยู่ด้วยการเป็นเพื่อนด้วยการที่ เห็นอกเห็นใจเข้าใจกันแต่พอมีลูกมีเต้าก็เลี้ยงลูก เขาก็อยู่ด้วยกันยืดพ่อแม่ลุงวันนี้ไม่เคยซื้อของเล่นให้นะ เขาก็ให้เราทำเองนั่นแหละนะพอมาถึงอีกยุคหนึ่ง เพื่อนลุงวันคนหนึ่งเป็นเพื่อนรุ่นพี่ เขาปั้นปืน สวยมากโอ้โหแบบฝีมือนี่แบบเป็นศิลปินชั้นยอดเขาใช้มือแกะเองนะสมัยก่อน ยังไม่มีพิมพ์ยังไม่มีอะไรแต่ว่าเขาใช้ แกะเองแต่เขาคงดูหนังสมัยก่อนไม่มีละครแล้วก็ดูหนังกลางแปลงแล้วก็เอามาทำเป็นปืน โอ้โหสวยมาก ลุงวันก็ ใช้ดินปั้นปืนโอ้โหก็ไม่เหมือนแล้วก็ไม่สู้เขาไม่ได้แล้วแต่ว่าพอ ปั้นไปนะเราก็มีจินตนาการนะแล้วก็ เหมือนกับเราก็ออกแบบปืนเองอะไรแต่อะไรเงี้ยแล้วพอดูหนังแล้วก็ทั้งปืน สั้นปืนลูกโม่ปืน automatic อะไรแต่เมื่อก่อนไม่รู้จักเราเห็นเขาทำก็ทำไปอย่างนั้น <laughs> อันนั้นก็คือปั้นดินแล้วพอมาถึงงานปั้น เอาพอมาอีกยุคหนึ่งของลุงวัน ครูให้ทำงานฝีมือ ลุงวันก็มาเก็บมะพร้าวทุยมะพร้าวทุยก็หมายถึงมะพร้าวที่เสียข้างในไม่มีเนื้อ แล้วก็ตัดหัวนิดนึง แล้วก็พยายามแคะไอ้ส่วนที่เป็นเศษๆข้างในออกมา แล้วก็ใช้ไม้อุดลงไปแล้วก็เอาเลื่อยเลื่อยทำเป็นที่อมสินใช้กะลาอีกอันหนึ่งเอามาตัดแล้วก็เอาไอ้กะลาอันเนี้ยวางครอบลงไปแล้วใช้กาวติด สมัยก่อนยังไม่มีกาวร้อนไม่มีกาวอะไรมีกาวอันเดียวเลยคือกาวหนังเหม็นๆกาวหนังนี่ก็ทำเอง ถ้ากาวหนังนี่จะครูสอน แล้วก็ เอากาวติดถ้าใครเคยใช้เมื่อก่อนที่ทำกาวเองเนี่ยจะเหม็น แต่กาวสมัยนี้เราก็แปลกใจว่าทำไมไม่เหม็น เอาไปส่งครูปรากฏว่าได้คะแนนดีมาก ลุงวันก็เริ่มทำงานฝีมือแล้ว ต่อมานี่พูดถึงยังประถมอยู่นะลุงวันไปซื้อกระดานเขาเรียกกระดานฉลุ มีขายตามร้านเครื่องเขียนขึ้นไปแล้วก็ ลุงวันก็ใช้ อยากจะได้รูปอะไรลุงวันก็ใช้กระดาษก๊อปปี้เนี่ยวางข้างล่างเขียนตามรูปข้างบนแล้วก็ฉลุ ไอ้ลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งลูกของป้า โอ้โหอันนั้นเมื่อก่อนนี้เขาเรียน อำนวยศิลป์ นะลูกคนรวยลูกนายตำรวจใหญ่ในกรุงเทพ แกเป็นลมชักแกก็กลับมาอยู่บ้านสวนกับบ้านย่านั่นแหละ แกก็สอนลุงวันทำโน่นทำนี่นะ สมัยก่อนเนี่ยก็จะทำเป็นเขาเรียกลายฉลุ ก็จะทำมาที่แขวนอะไรต่างๆแกชื่อเบี้ยว แกเป็นรุ่นพี่ลุงวันสัก 4-5 ปีนี่แหละแต่ว่า แกต้องออกจากโรงเรียนเพราะเป็นลมชักท้ายที่สุดแกก็มาตายที่บ้านสวนนั่นแหละตกท้องร่องตายไม่มีใครเห็นลุงวันสนิทกับแกมากแกก็จะสอนวิธีทำ คือมันทำให้เห็นว่าคนเมื่อก่อนนี้คนที่เรียนอยู่ในเมืองเรียนในกรุงเทพเรียนในโรงเรียนใหญ่เนี่ย เขาจะมีวิธีคิดอีกแบบนะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นแต่ว่าแกก็แก่ฝ่าลุงวันนั่นแหละแต่ว่าวิธีการพูดจาวิธีการแกจะพูดเพราะพูดสุภาพไม่มีมึงกูอะไรเงี้ยนะพรรคพวกแกข้างบ้านนั่นแหละอยู่ตรงข้ามในคลองแกนั่นแหละมาจ้างแกทำแกชื่อเฮียกวงปัจจุบันนี้เฮียกวงก็ไปไม่รู้ล้มหายตายจากก็แล้วแกอพยพไปอยู่อเมริกาโอ้ยเป็น 50-60 ปีแล้วตั้งแต่รุ่นแกก็ไป น้องสาวน้องเสิร์ฟเป็นพยาบาล ก็ไปอยู่ด้วยกันที่อเมริกา เฮียกวงนี่แกก็จะมาจ้างตาเบี้ยวในทำตาเบี้ยวนี่แกก็สอนให้ลุงวันเนี่ยเป็นลูกมือแก ไม่รู้คนที่รู้ตัวเองว่าจะมีชีวิตยืนยาวหรืออะไรหรือไม่ยืนยาวอะไรเนี่ย เขาจะไม่งกเงินนะไม่รู้นะอาจจะเป็นไอ้รุ่นพี่ ลูกพี่ลูกน้องของลุงวันก็ได้พอตอนหลังรายได้ที่มาจากไอ้เนี่ยมาจากไอ้ที่การทำของเล็กๆน้อยๆได้5 บาท 10 บาทอะไรเงี้ยนะ อันไหนที่ลุงวันเป็นคนทำแกก็จะให้ลุงวันทั้งหมดเนี่ยแกจะไม่หักไปเลยนะ แกก็จะเหมือนกับว่า เหมือนกับเป็นคนเป็นเจ้านายอ่ะแกก็จะให้คือไม่เอาเปรียบอ่ะมันก็ได้ตังค์เล็กๆน้อยๆเนี่ยจากการที่เราทำของเล่นอะไรเงี้ย การที่เราได้รู้จักผู้คนมากมายเนี่ยมันเป็นการเปิดโลกของเราเหมือนกันนะ เดี๋ยวลุงวันจะมาเล่าให้ฟังตอนหน้าว่าลุงวันได้ประสบพบเห็นผู้คนนอกสวน หรือผู้คนถิ่นอื่นเนี่ย มันทำให้ลุงวันมีจินตนาการยังไงเอาวันนี้ก็เป็นกิจวัตรประจำวันของเล่นของเด็กๆในสมัยก่อนเนี่ยก็มาเล่าสู่กันฟังอย่าไปฟังยาวเดี๋ยวจะน่าเบื่อเอาวันนี้ไปก่อนนะครับก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะยังไม่เจ็บไม่ไข้นะขอให้กิจการ งานเจริญก้าวหน้าไปด้วยดีนะเดินทางปลอดภัยทุกคนนะครับสวัสดีครับ